จะเอารถไป service นะผมรถมีปัญหานะเดี๋ยว แม่นบอกครับ ผมจะตามทันไหมเนี่ย เลยไปเส้นเล็ก โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยผมตามไม่ทัน โอ้ยโอ้ย เดี๋ยว รอผมก่อน ไส้ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่ผมช่อง CFR นะครับ เสียงไม่อาจจะแหบๆหน่อยนะครับ วันนี้เพราะว่าผมออกแต่เช้าเลยนะครับผม8 โมงนะครับผมวันนี้ไปหาพี่แดนนี่นะ เพราะว่าผมจะเอารถไป service นะผมรถมีปัญหานะ รถซีลโช้ค รั่วนะครับซึมนะ ก็เลยวันนี้จะเอารถไปเช็คอยู่ที่ร้านพี่ไก่นะครับผม เยโสนั่นเองนะผมเดี๋ยวจะไปฝนก็เพิ่งตกด้วยเมื่อวานวันนี้อย่าตกก็พอ โอ้โห ไปครับ แกก็ พี่แดนนี่ก็รอผมอยู่ร้านคาเฟ่เมซอนนะผมตั้งแต่เช้าเลยนะผมก็ยังไม่ได้ไปสักทีนะผม บางคนว่าผมกำคลัตช์ทำไม <laughs> ว่าช่วงโค้งกำคลัตช์ทำไมบางทีมันต้องกำนะเพราะว่าแม่งรถ <laughs> แล้วก็เดี๋ยว แม่งจะดักจับผมแล้วอ่ะไม่เอาไม่เอาดีกว่า ผมไม่อยากจอดไฟแดงมันมีความเสี่ยงนะ <laughs> ไม่เอาดีกว่าไฟแดงมันเนี่ยพนมไพรมันอันตรายนะ ขออ้อมดีกว่านะผม โอเคเดี๋ยวเราไปปั๊มปตทกันนะผม พี่แดนนี่จะรอผมนานแล้วพอสมควรนะผมเพราะผม เพิ่งตื่นมาเลยยังไม่ได้อาบน้ำแต่งตัวดีๆก็เลยแบบอาบน้ำสองสามคัน <laughs> ไปเลยนะครับผมก็ยังเห็นไหมก็ท่านผู้ชมก็จะดูว่าผมเสียงแหบขนาดไหนเสียงแบบเหมือนคนเป็นโควิดนะแต่ไม่ได้เป็นนะเว้ย ไป อันนี้คือเพิ่งได้จับในเดือนกรกฎาเนี่ยเฮ้ยจับรอบที่3ไม่ได้ตั้งแต่น้ำมันลดนิดหน่อยก็คือเอามาเติม ก็นี่เลย มันก็ยังขี่ feel กว่าจะ move on จาก R1M ได้คือแบบว่า feeling ไงfeeling แบบ move on จาก R1M คือมันแรงเกินไปไง พอมาขี่รถตัวเองแม่งวิ่งไม่ออก แล้วพอตอนนี้คือโอเคแล้วปรับสภาพได้แล้ว ปรับสภาพตัวได้แล้ว เดี๋ยวเราไปหาพี่แดนนี่เลยน่าจะรออยู่อเมซอน ไหนไหนไหนพี่แดนนี่ R1M อ๋อพี่แดนนี่อยากเจอยังเลยครับผม <laughs> วันนี้จะเฮ้ยนั่นไง R1M ว้าว R1M <laughs> เฮ้ยได้เจออีกแล้วโคตรเท่เลยครับ <laughs> จอดยังไงวะ โอเคเดี๋ยวเรา <coughs> จอดรถกันก่อนนะครับผมนี่ R1M เชดเค โคตรเท่เลยครับโอ้โห สภาพยังไม่ได้ล้างรถเลยนะผมคือเละมาก ล้างตอนนั้นเนี่ยในคลิป มีอะไรเนี่ย โหขี้จิ้งจกด้วยเนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวเข้าไปหาพี่แดนนี่ก่อนนะผม น่าจะได้กินอเมซอนก่อนนะจากปั๊มนะครับผม หายใจไม่ทัน <laughs> น่าจะดัน2คันอะคันนี้โอ้มาเจอกันเลยใครชนะสวัสดีครับผม นะครับ เอาก็ได้ครับ <laughs> เดี๋ยวผมไปสั่งเองก็ได้ ครับผม รอนานไหมครับเนี่ย รอนานไหมครับ
ไม่นาน
ไม่นานเหรอ
กิน ด้วยกัน
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ พี่ไม่กินข้าวเหรอครับ
มันไม่เปิด
ไม่เปิดเลยเหรอครับ
มันเปิดช้าไอ้ก็เลยโอ้ขายอยู่ปตทดีกว่า
<laughs> กินอันนี้ก็คือข้าวเลยแล้ว
ว่ารถเหมือนเครื่องมันเย็นเกินไปอ่ะ
ต้องวอร์มครับ
อุณหภูมิโลอยู่ประมาณ20 องศา
20
แล้วเวลาขี่มามันก็
<laughs>
มันยังไม่ตื่นอ่ะ
ยังไม่ตื่นแน่นอนมันต้อง80ขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปสั่งกาแฟก่อน
2,000 years later.
โอ้โหเรามาเติมน้ำมันก่อนนะครับก่อนที่จะไปนะครับผม ขอบคุณครับ <laughs> ถ่ายรูปได้ครับถ่ายรูปได้ครับ <laughs> ไป เฮ้ยน้อง FC ครับ จวดจวดเลย เติม50 บาทพอเฮียน้ำมันรถ เมื่อวานก็ซัดไป200แล้วเดี๋ยวก็จะเติมดองไว้ เอา 20 60 บาทครับ ไปเรียบร้อย กี่ขีดว่า 1.5 ลิตรโอ้มา4 ขีดไปเฮ้ย เมื่อวาน3 ขีด ก็โอเค ครับ เฮ้ยเดี๋ยวฝากช่องเด็กเลย ครับ ขั้นไหนเท่สุดครับขั้นไหนเท่สุด เดิมๆครับ มาขั้นไหนสุดสองขั้นนี้ครับ
300กว่าไอ้อะ
แม่นครับผม เฮ้ยเยาวานสั้น ออกคลิปได้นี่ออกคลิป <laughs> อ๋อครับ
ไอ้ก็เสือน้ำเนี่ยนี่ 3 โมง
อ๋อไปยโสครับ ครับ ฝากติดตามช่องไหนได้ครับ
ก็ ยัง
เดี๋ยว search ไหนก็ได้ครับ CFR ได้เลยครับตีท้ายได้วะนี่
ได้ครับได้ครับ พี่ครับไปครับ
เอ้ยว่าไปครับเดี๋ยวขออนุญาตเด้อ เด้อครับอย่าลืมกดติดตามด้วยครับ <laughs> ขายของขายของ
อ๋อตอนนั้นผมเคยเห็นอยู่
แม่นบอกครับ ขั้นคลิปใดครับคลิปใด
จำบ่ได้แต่ว่าผมเบิ่งตั้งแต่ตอนพุ่นแหละครับ
โอ้ยขอบคุณเลย ครับผม
เวียดนามหกวะ
กินกาแฟก่อนครับผม ครับ
ไม่บอกแล้วเด็กน้อยมันก็ดู ขนาดเพื่อนพี่อ่ะ มันไม่รู้จักน้องอ่ะ มันยังว่า ไอ้คนนี้มันคุ้นๆวะ ของช่อง CFR ไหมเพราะมันมาโทนดำไงหมวกก็ดำอะไรดำ
ครับ
ไม่ใช่ใช่นี่แหละ
ลี
ไม่ธรรมดาวะ
ผมยิ้มไม่หุบเลย
ไม่ธรรมดาบอกเลย
ไม่ธรรมดา
ไม่เก็ต
โอเคครับผม หล่อเกิน เดี๋ยวผมเราก็มาดัน2 คันนะเดี๋ยววอร์ม อันนี้ไม่ได้ยินเลยผมไม่ได้ยินเสียงเลย <laughs> เงียบกิ๊บเลย โอ้ R1M นะครับผมจะตามทันไหมเนี่ย <laughs> ผมจะตามทันไหมเนี่ย
อะไรนะ
ผมจะตามทันไหมเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยว เราสักพัก R1M เครื่องเย็นจัดนะครับผมจอดมา 3-4 วันเพิ่งได้ออกนะครับผม ก็จะไปร้านพี่ไก่กันก็แบบเหมือนออกทริปอ่ะเหมือนไม่ใช่ร้านพี่ไก่อ่ะ <laughs> ก็ สุดยอดอ่ะ แล้วผมเดี๋ยวเรา เนี่ยพี่แดนนี่ถ่ายรูปอยู่ ไม่อย่าพังก็พอขอร้อง <laughs> เนี่ย หมวกแอร์ไลน์นี่หล่อจริงๆเลยอ่ะ FC ไปกัน ครับ นี่ไปแล้วเราต้องตามดู R1M นะครับผม เราจะแซงไม่ได้นะครับ โคตรหล่อ เฮ้ย ขู่ไปหนึ่งที <laughs> โคตรขู่อะ ถ้าเราขู่นะโอ้ยยาง มีดอกแล้วมีเส้นแล้ว เราขู่ไม่ได้นะเสียงมันโคตรเงียบเลย เนี่ยเงียบเงียบจัดอะเหมือนท่อพวกโมริวากิอะ เงียบอย่างกับโมริมากิเอา ไปน่าจะไปทางลัดตอนแรกว่าจะไปเส้นใหญ่แหละแต่ว่าพอได้แซดกันแต่ว่าเอาไปเอามาคือเอาไว้หมกไว้ก่อนหมกไว้ก่อนมีความลับ <laughs> เลยไปเส้นเล็ก โอ้ยเฮ้ยผมตามไม่ทันโอ้ย ไอ้ หายไปเลยอ่ะ โอ้ พี่แดนนี่เปิดเกียร์ <laughs> ผมลากไป3 เกียร์ โอ้เกินไป เกินไปเกินไปโอ้เตะควิชิปอีก ไปแล้วเราจะมาตามด่า R1 650กับเครื่อง600กับเครื่องตัวพันนะมันจะตามทันหรือเปล่าครับ แต่หมวกคือ ถ้าพี่แดนนี่ใส่ชุดสนามแข่งนะ ผมว่าใช่อ่ะ <laughs> แล้วผมก็เจ็บข้อมือด้วยเพราะว่าผมออกกำลังกายต่อเนื่องแล้วก็ไม่ได้ ยังไงล่ะเขาเรียกว่า ผมมีอาการแบบ ทำอะไรมาไปต่อยมวยแล้วไม่ได้ต่อยนานไงพอไม่ได้ต่อยทีนึงคือไอ้เหี้ยข้อมือคือหลุดเลย
แป๊บนึง
ครับผม ไปคุยธุระเมื่อกี้ เนี่ยขนาดเบิ้ลยังไม่ได้ยิน <laughs> และโชว์ผมวันนี้ผมอาจจะตามไม่ทันนะครับพี่แดนนี่นะ มาดู R1 เข้าเมืองดีกว่า R1M คนหล่อ <laughs> ไม่มีคำไหนจะพูดแล้วจริงๆนี่คือรถในฝันอนาคตของผมนะครับผมซึ่งผมก็ <coughs> อยากได้มันมานานแล้วนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะผมครบ100,000 sub เดี๋ยวจัดแน่นอนนะผมแต่อาจจะเป็น R1 ธรรมดาหรือเปล่าไม่แน่ใจต้องรอดูโอ้ลั่นสนั่นเมืองอ่ะเอาจริง R1M ท่อออสตินคันนี้ในเมืองมันก็จะแบบถ้า R1 ขี่ในเมืองแบบนี้ก็จะแบบโล่งหน่อยนะครับผม โอ้โห วิชิปสุดเกิน โอ้โห แต่กุยชิปแต่ละดอกคือเข้ามาอย่างชัดเจนอ่ะ <laughs> คันนี้กว่าจะได้แว้นนะ650เนี่ยเพราะว่ายาหมดนะ นานๆที่จะได้ออกมาขี่นะผมพอได้ขี่ก็จะจวดหน่อยแล้วกัน แกบอกว่า100เดียวนะผมจะดูว่า เฮ้ยขี่ชิวๆแกว่าเฮ้ยไม่ต้องรีบ ผมจะรอดูคำนี้นะครับพี่แดนนี่ว่ามันใช่เรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ยครับ มันจะสมคำล่ำลือหรือเปล่า120มีอยู่จริง โคตรหล่อเลยครับ อยู่ชิวเกินชิวเกินอ่ะ โคตรดังอ่ะไม่ได้ยินเสียงเพลงเลย โอ้โห สุดยอด <laughs> ไปแล้ว ตามR1 ทันไหมเนาะ โอ้โห โคตรจะแรงเลย กำคับไว้ก่อน เดี๋ยวบ้าน โคตรหล่อ นี่ R1M เอามาดูใกล้ๆเลยโหท่อโคตรลั่นอ่ะ รองเท้าแตะด้วยเพิ่งรู้ <laughs> แต่งตัวโคตรจิ๋ว นี่ ยางรอ <laughs> สุดยอด ไอ้โคตรเร้าใจเลยว่ะ เห็นแล้วมันเร้าใจจริงๆเลยนะ650แม่งไม่ได้ยินเสียงท่อเลย เฮ้ย120มีอยู่จริงเลยโอ้ขี่กับตัวพัน เอ้ยครั้งนี้ครั้งเดียวอ่ะสุดยอด ขี่ชิวๆจริงๆ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอย่านะผมอยู่เกียร์6อยู่นะผมตามไม่ทันนะเนี่ย650มาแรงแล้วเนอะ เจอ R1M เข้าไปเนี่ย คุณจะเทียบเข้าใกล้เลยนะ แต่วันนี้ผมก็ไปแล้ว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  นี่ก็เปรียบเหมือนสจผมนะสายจวดนะ สายจวดของจริงเลย ชิวๆไป วันนี้ ไม่ได้ยินเลย โคตรจะหล่อ <laughs> เท่เกินนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงท่อเอาแล้วกัน เอาเอ็มระดับ เป็นอะไรวะยอดลืมเติมเอ็มตลอด เฮ้ย120ไม่อยู่จริงพี่นี่ สุดยอด <laughs> โอ้หินดีดหินดีดโอ้หินดีด น่าจะไปซ้ายหรือเปล่าออกเส้นสะพาน JP แต่ถ้าไปทางนั้นมันทะลุไปโกลบอลง่ายกว่านะ ร้านพี่ไก่น่าจะยังไม่เปิดตอนเช้าแต่ก็น่าจะไปรอก่อน โอเคไปทางซ้าย ทาง JP โอ้ย เดี๋ยว รอผมก่อน <laughs> ตามไม่ทัน เฮ้ยคันนี้ทำไมมันเท่จังเลยรถยนต์คันนี้ ว้าวโคตรเท่เลย ไปข้างหน้าหรือเปล่าเพราะว่ามันออก JP นะตรงนี้ ถ้าตรงนั้นออกเส้นใหญ่นะถ้าผู้ชมจำได้นะผมเฮ้ยเดี๋ยวบอกว่าพี่แดนนี่จะขี่120มีอยู่จริงอะ แต่ว่าทางนี้มันไม่ค่อยดีนะ มาทีไรก็ไม่ดีทุกที อย่าต้องบอกตัวเองว่าอย่าหน้าไม่มียา เฮ้ยร้อยเฉย โอ้โห ตัวเป็นลูก ท้ายแบบโอ้โหท่านผู้ชมดูเนี่ย ท้ายแบบโคตรจะหล่อเลยถ้ามองทางตรงนะ มันจะเหมือนแบบทรงสามเหลี่ยมที่แบบโอ้โหแม่งสนามจ๋าๆ แล้วกลับมาดูที่ตูด650นะ <laughs> ไม่เอาไม่พูดดีกว่ามูลี่น้องว่ะไอ้เหี้ย <laughs> มันเป็นรถ sport touring จะไปเทียบกับ super sport ได้ยังไงเล่า โอ้โหน้ำเหี้ย ในสุดก็ถึงยโสธรสักทีนะครับผม120มีอยู่จริงเว้ยเฮ้ย โอ้ มือชาเลย <laughs> ไปครับไปครับ เนี่ยแต่ก่อนโดนตำรวจจับอยู่ข้างหน้าเนี่ย เป็นปมอะไรยโสธรเนี่ยอย่านะเว้ย ไปแล้ว อ้าวเลี้ยวซ้าย นี่คนมองเต็มยโสธรเลยขี่ R1M โอ้โห สับคือชีพแต่ละดอกคือแบบสุดยอด ของเราก็สับได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าให้สับอย่าให้สับนะเพราะว่ามันสับไม่ติด <laughs> โอ้ หมดมุกจะเล่นแล้ว ใส่ ยิงเกิน ยิงใส่หูพี่แดนก่อน พี่แดนยิงใส่ผมเยอะแล้ว แต่ว่าคันนี้มันยิงเพราะไงแต่รถผมมันยิงแบบเหมือนจุดประทัดน่ะตุ้มตั้ม แต่รถพี่แดนมันจะยิงแบบเป็นลูกเพราะๆนะ ไอ้เหี้ยปวดข้อมือว่ะเหี้ยแม่งชกกระสอบทรายมวยเนี่ย ยังไม่หายเลย4 สัปดาห์แล้วจะเดือนนึงแล้วเนี่ย คลิปนั้นได้แค่ไหนไม่รู้เลยดิบๆไปเลยวันนี้ ไม่ต้องใส่เพลงแล้วไปกันเลย อ้าวเลี้ยวนี่หว่า <laughs> สั้นเกิน <laughs> บายบายรถคันละ1.2 ล้าน ใจเย็นครับป้า ไอ้เหี้ยเกียววะ <laughs> ไอ้เหี้ยมันไม่ได้เตะไม่ว่าจะสับแบบว่าไอ้ quickshift อันนั้นอ่ะมันทำไม่ได้ มันลืม skill อ่ะมันลืม step หมดแล้วอ่ะผมอ่ะ เฮ้ย R6 ไว้เฮ้ยพี่ตอง อาวัน สวัสดีครับ
โอ้เดี๋ยวผมจะไปแล้วเผื่อแกรีบ
ใส่ดาเรา ของเดียวจะไป10:30
อันนี้ รถขายไหมครับมือสอง
คนฝาก
อ๋อ
รถพี่ตองเต็มบ้านเลย
เต็มบ้านเลยครับ
อยู่นู่นอีกคันหนึ่ง
โอ้ยอยากรีวิวแล้ว
ลงมาล้างเสร็จเบลโทรมา ไปพี่มุกอะไรของมึงวะ
ไปอยู่บ่ครับเนี่ย
ครับเนี่ยงอนอยู่
อ๋อ อืม
พี่เบียวโทรหาผมแล้ว
120มีอยู่จริงพี่แดนนี่
โอ้เพิ่งตื่นเลยมันไปน้ำกันบ่
โอ้ย
จะคิดเนี่ย
ไปนะครับไปนะครับ
อันนั้นนี่เบียวมันโอ้มันอ้อน
ไปก็ไปวะ
โอ้
จะไปรีวิวรถแก
ไปน้ำกันรวดเท้าเหลืองหนอก
เอออีกแล้วพี่ต่อ
พี่ไม่ออกพี่ได้นี่
เอาแกไปครับ
พี่แดนนี่โดนป้ายยาแล้ว
ไปอ่ะ
โดนป้ายยาแล้ว
พลังยโสธรน้อย ไอ้กับมันน่าจ้องแย้งได้สองคัน
จะทำอะไรพี่ไปถึงอำนาจแล้วก็กลับอย่างนี้วะ
ว่าจะไปมุกไปขี่เล่น
ป้าพี่คิว ไกลเวอร์
ไกลเลยเดียวมัน
ไกล
เดียวไม่เคยชวนทั้งทีก็เลย
พี่เอาพี่ตองขนาดไหนกัน R1 เลย ไม่เอา R6